สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชา Wastewater นะคะชื่อนางสาว Ptrwd พันลาววันนี้จะมาพาดูบ่อน้ำเสียที่อยู่ในฟาร์มมอนะคะ นี่เราถึงสถานที่จริงแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูที่ต่างๆ ตามในคลิปเลยค่ะ เราดูเลย ใช่พูดเลย อันนี้เป็นทางเข้าค่ะ
อันนี้เป็นทางเข้าน้ำ
เราจะขับรถเข้าไป
บ่อผึ่งนะคะ แล้วเราก็จะขับรถเข้าไปค่ะ
เดี๋ยวเรารอรับอาจารย์ก่อน
อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าบ่อผึ่งนะคะ ที่เราจะมาดูกัน
นี่บ่อแรกค่ะ ด้านหลังก็จะมีอีกบ่อนะคะ
โอ้ my god ไปหาพี่จัด
ตรงไปเหรอ
ต้องตรงไปไหม
ต่อตรงนี้ก่อนรอเพื่อนก่อน
อู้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 เข้าป่าเข้าป่า
ถึงแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ถึงแล้ว ถึงแล้ว ตอนนี้ทุกคนกำลังหาที่จอดอยู่
เราต้องอ่านคลิปยังไงวะเนี่ย
ไม่รู้แต่ยี่ห้านาทีอ่ะ
เอา บี หกหกเข้าด้วยนะครับหนึ่งเป็นหนึ่งห้าห้าครับ
อันนี้ อันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวจะให้อาจารย์อธิบายนะคะ จะพาไปดูบ่อแรกกันนะคะ รอ รอต่อคิวเข้า เข้าได้ครั้งละสิบถึงยี่สิบคน แล้วเราจะไปดูทางน้ำเข้าบ่อนะคะ ทางอันนี้จะเป็นสักครู่นะคะ นี่ค่ะ เราจะพาไปดูใกล้ๆนะคะ เนี่ย ทางน้ำเข้าค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูใกล้ๆนะคะ จะมีตะแกรงอันใหญ่อยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็ น้ำจะเข้ามาตรงนี้นะคะ น้ำจะเข้าทางนี้นะคะ นี่ก็คือจะเป็นอาจารย์ค่ะ นี่จะเป็นภาพรวมทางน้ำเข้าค่ะ จะมีฝั่งนี้ แล้วก็อันนี้ น้ำจะไหลตรงนี้ค่ะ นี่ก็มีท่อ มาจากท่อมหาลัยนะคะ อาจารย์พูดเมื่อกี้เลยค่ะ
เร็ว
แล้วก็จะมา นี่ดอก
มหาลัยน้ำเสียทั้งมหาลัยจะเข้าตรงนี้แต่ถ้าเราดูเราจะเห็นว่าน้ำมันค่อนข้างใสเนาะใช่ไหมคะเพราะว่ามันผ่านรางน้ำเปิดมันก็มีการบำบัดมาเรื่อยๆพอเข้าตรงนี้ก็จะใสแต่ถ้าหน้าฝนอ่ะมันก็จะขุ่น ถ้าฝนก็จะขุ่น อันนี้ก็ใส
เราจะซูมเข้าให้ดู
หน้าฝนจะขุ่นใช่ไหม
ปั๊มอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
หน้าฝนน้ำจะขุ่นนะคะ
เพราะว่ามีตะกอนไงมันพัดเอาตะกอนมาด้วย แล้วพอเข้าตรงนั้นมันก็จะดูดกระจายไปหา
เนี่ยค่ะเข้าทางนี้แล้วก็จะดูดกระจาย
เห็นสายไฟ
ไหนไปไหนอ่ะ
นี่ปั๊ม
อันนี้อันนี้คือปั๊มนะคะ
ก็จะกระจายน้ำไปบ่อต่างๆ
ไปบ่อต่างๆ
น้ำที่ปั๊มดึงเข้ามาเมื่อกี้ที่เราถ่ายนะคะ จะมาเข้าที่บ่อนี้เป็นบ่อแรกค่ะ เป็นบ่อ anaerobic นะคะ เพื่อที่จะรอการบำบัดในลำดับต่อไป ด้านหลังก็จะเป็น anaerobic อีก หนึ่งบ่อค่ะ จะเป็นบ่อที่หนึ่งแล้วบ่อที่สองต่อกันไปตรงนั้นค่ะ พอเราเข้ามานะคะ ฝั่งซ้ายฝั่งขวามือของเราจะเป็นทางน้ำเข้าค่ะ จากนั้นปั๊มนะคะจะสูบน้ำเข้าสู่บ่อ anaerobic นะคะ บ่อนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูบ่อผึ่งกันค่ะ
บ่อบ่อบำบัดน้ำเสียของฟาร์มมทสก็จะเป็นบ่อแบบอนุกรมนะคะแล้วก็มีบ่อแบบขนานด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ บ่อบำบัดน้ำเสียแบบของฟาร์มมอนะคะ จะเป็นอนุกรมที่ต่อกันเป็นขนานนะคะ อ่า
ร้อนหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเราจะให้น้องที่มีความรู้นะคะอธิบายบ่อนี้
เราเราก็มีนะพี่
อันนี้คือบ่อ facultative นะคะ
ใช่ค่ะ
ที่เห็นว่ามันมีสาหร่ายเยอะนะคะ เพราะว่ามันเกิดปรากฏการณ์ eutrophication ค่ะ นั่นก็คือมีสารอาหารมากเกินไปฟอสฟอรัสไนโตรเจนแล้วก็ โพแทสเซียมนะคะ
บ่อก็เลยจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ insert ให้ดูใกล้ๆค่ะ สักครู่ค่ะ
มาปีที่แล้วมันก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่เลย
เป็นบ่อ facultative นะคะ
ปรากฏการณ์ eutrophication
เอามันมาด้วย
อันนี้คือบ่ออะไรนะคะ
อันนี้คือบ่อแฟ
มันก็เป็น
อันนี้นะคะสำหรับสองสองบ่อแรกสองบ่อแรกนี่
มันใช้ได้ทั้งมีอากาศและไม่มีอากาศ
อ่ะ
ไปคออ่ะมันเป็นกึ่งกึ่งๆแต่อันเนี้ยแอนแอร์มันเป็นแค่ไร้อากาศไม่มีอากาศอย่างเดียวแต่ถ้า
อันนี้คือกึ่ง
ใช่อันนี้คือกึ่งครับ แต่อันเนี้ยบำบัดน้ำเสียได้น้อยกว่า
แล้วมันจะ
N A
มันจะเติมอากาศ
มึงไม่ได้ปิดกระเป๋า คือเขา
คายออกซิเจนออกมาอย่างนี้เหรอ
ทำร้ายร่างกายถ่ายเป็นหลักฐานแล้วนะ
ใช่แต่ส่วนมากเขาใช้แบบว่าไม่มีอากาศเพราะมันอยู่ได้ทั้งสองแบบ
อ่า
หมายถึงว่าจุลินทรีย์มันอะมันอยู่ได้ทั้งสองแบบใช่ครับอันเนี้ย
เข้าใจละเป็นการแลกเปลี่ยนออกซิเจนระหว่างผิวน้ำกับ
ใช่
ใต้น้ำมันจะไม่มีออกซิเจนใช่
ก็คือถ้าใช้เอ็น เอ มันก็จะเปลืองเอ้ยถ้าใช้แอโรบิกมันก็จะเปลืองตังค์แต่ถ้าใช้ เอ็น เอ มันก็มันบัดมาแล้วรอบหนึ่งมันมีสองบ่อไงพี่ มันมีฝั่งนู้นอีกอันหนึ่งใช่เขาก็เลยใช้เป็น
อืมใช่ใช่
facultative เอา เพราะว่ามันก็บำบัดน้ำเสียได้ประมาณนึงแต่ไม่เยอะเท่า anaerobic
โอเค ขอบคุณวิทยากรน้องซ้ายมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่า แอนแอร์จะมีสองบ่อนะคะคือ
เพราะว่าน้ำเสียมันลดลงแล้วไงจากจากบ่อแรกมันมาจากบ่อแรกแล้วก็มาบ่อ
อันนี้กับอันนี้ส่วน facultative นะคะ จะมีสี่บ่อคือหนึ่งสองด้านหลังอีกหนึ่งแล้วก็ด้านข้างอีกหนึ่งแล้วก็ด้านหลังของด้านข้างอีกหนึ่งค่ะ เป็นสี่บ่อนะคะ
บ่อนี้นะคะ
น้ำนะคะ
ที่บ่อแอนแอร์ตรงนี้นะคะจากนั้นก็จะมา
สูบมาใส่บ่อนี้ แล้วก็
อยู่บ่อบ่ออะไรนะ
จะมาต่อบ่อนี้ แล้วก็ไปบ่อนู่น
บ่ออะไรนะ
เข้ามาจากฝั่งนู้นนะครับ
facultative
ทำให้เรามา
ต่อ
แล้วบ่อ แอนแอร์นะฮะจะลดอยู่ที่
เอาไปก่อน
ห้าสิบถึงเจ็ดสิบงั้นเราถ่ายคลิปก่อนแล้วเราก็ไป
เดี๋ยวเราจะพาไปดูสถานีต่อไปกันเลยนะคะ Let's go.
ต่อไปเราจะไปดู ดูอะไรนะ
ดูสถานที่ต่อไปค่ะ
ดูสถานที่ต่อไปนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้างรอติดตามกันเลยค่ะ
จะมาเข้าสู่ช่วงสาระกับน้องไทยอีกรอบนะคะ อันนี้คือบ่ออะไรนะคะ
อันนี้คือบ่อ facultative นะคะ ที่เห็นว่าไม่มีสาหร่ายนะคะ เนื่องจากว่า อ่าได้ทำการบำบัดจากบ่อ facultative บ่อแรกมาแล้วนะคะ พอมาบ่อนี้ก็จะมีความสกปรกน้อยลง แล้วก็จะทำให้สาหร่ายไม่เกิดขึ้นในบ่อนี้ค่ะ
อ่าใช่ค่ะ สังเกตสังเกตได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ ความแตกต่างระหว่างสองบ่อ เดี๋ยวเราจะ insert บ่อนี้ใกล้ๆให้ดูกันค่ะ
บ่อที่สอง
นี้บ่อ facultative ที่สามนะคะ ด้านหลังจะเป็น facultative ที่สี่ค่ะ อันนี้ก็จะสะอาดขึ้นมาจากบ่อที่แล้วนะคะ
เราจะไปดูสถานีต่อไปค่ะ
โอ้โอ้โอ้
มาทางไหน นู่น
แล้วก็จะเจอลุงยามนะ อันนี้จะเป็นบ่อ บ่อ บ่อ
อันนี้ก็จะเป็น มาข้างในแล้วนะคะ
ฮะ อืม
นะคะทำ
อันนี้คือ สถานที่ที่สองที่เรามานะคะ เราจะพาไปดูข้างในกันค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูทีหลังนะคะ อันนี้ให้น้องๆดูก่อน อันนี้คือบ่อบ่มนะคะ หรือว่าบ่อฆ่าเชื้อ เราจะใช้ฆ่าเชื้อมากกว่ากำจัด บี โอ ดี นะคะ แล้วทั้งบ่อจะเป็นแบบแอโรบิก จะไม่มีสาหร่ายค่ะ เพราะว่าบ่อนี้จะมีประสิทธิภาพในการกำจัดของของแข็งแขวนลอยแล้วก็สาหร่ายค่ะ เดี๋ยวเราจะอินเสิร์ตภาพใกล้ๆให้ดู
ก็แกบอกว่าที่ละยี่ นี่บ่อสุดท้ายนะฮะ
อันนี้จะเป็น
มีคนเซลฟี่เยอะมากเลยนะฮะ ดังมาก
บ่อบ่มอะค่ะ
อันนี้คือบ่ออะไรนะ
นี่ระบบเก่านะคะ เราจะไม่ใช้ระบบนี้แล้วนะ แต่ว่าเราจะเอามาให้ดูนะคะว่ามันเก่าแล้ว อันนี้จะเป็น กระบวนการบำบัดทางเคมีนะคะ คือเป็นระบบเก่าค่ะ ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นการบำบัดแบบชีวภาพแทนแล้วนะคะ อันนี้ก็คือจะปิดระบบไปเลยค่ะ อันนี้นะคะ อาจารย์จะพาเราขึ้นไปดูระบบแบบภาพรวมค่ะ
อ๋อระบบบำบัดแบบภาพรวม
ใช่ เมื่อกี้เราเป็นแบบย่อยแล้ว อันนี้จะเป็นแบบภาพรวมใหญ่ ๆ นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ตรงนั้นก็คืออวน โอ้เดี๋ยวเครื่องตก
ทำไมเครื่องควรมีสองบ่อล่ะคะอาจารย์
ไหน
อันนี้กับอันใหญ่
ไหนทำไมคุณรู้ว่า
มันเหมือนที่ประปาเลยค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้คือบ่อทรายกองนะคะ
อันนี้ทรายกรอง
ทรายกองสิ่งนั้นคือทราย
แบบกองช้าค่ะ เลปิแซนนะคะ ลงช้า slow sand slow sand slow sand ขออภัยค่ะ ข้อมือผิดค่ะ
อันนี้ที่ปิดไปแล้วนะคะ
บ่อทางเก็บน้ำใสใช่ไหมคะ
อ๋อ อันนี้จะเป็นที่ถังเก็บน้ำใสค่ะ
โอ้ระวังมันหล่นนะลูก โอ้ยไม่กลัวกันเลย
อันนี้คือถัง sedimentation tank ที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ ก็คือเป็นถังตกตะกอนนั่นเอง น่าจะเป็นชนิด solid contact เหมือนกับระบบประปามอเรา ส่วนอันนั้นจะเป็นถังกวน ก่อนเข้าถัง sedimentation นะคะ ก็คืออันนี้จะเป็นกองทราย ก็คืออันนั้นอะกวนเพื่อ แยกตะกอน
ไม่มีอะไรเลยในคลิปนี้นอกจากร้อนร้อนร้อน
กับน้ำใส แล้วก็เข้าถังกรองทราย ก็คือพอถังกรองทรายเสร็จใช่ไหมคะ เราก็จะไปเข้า sedimentation แต่ระบบเนี้ยไม่ได้ใช้แล้ว นั่นเอง
คือบ่ออะไรนะ
เรามาถึงแล้วนะคะนี่คือบ่อแอโรบิกนะคะ
ต่อมาก็จะเป็น บ่อ
อันนี้คือบ่อแอโรบิก
แอนแอนะครับน้ำเข้ามาก็จะเข้า
ส่วนฝั่งตรงข้าม ก็จะเป็นบ่อแอโรบิกเหมือนกัน
เข้าสู่บ่อ
จะอยู่ขนานกันค่ะ
ต่อไปที่เราจะอธิบายก็คือ
อันนี้ก็บ่อ anaerobic นะคะ
นี่นะคะ
อันนี้ก็เป็นบ่อ anaerobic ค่ะ จะอยู่แบบ มันเป็นอะไรนะอนุขนานจะเป็น
อันนี้จะเป็นบ่อ facultative ที่หนึ่งที่เกิดปรากฏการณ์ eutrophication นะคะ ที่จะมีสาหร่ายเยอะๆ จะเป็นอีกฝั่งค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นฝั่งตรงข้ามจะเป็นบ่อ facultative เหมือนกันนะคะ จะอยู่ขนานกันค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้จะเป็นบ่อ anaerobic ที่หนึ่งนะคะ เราจะเห็นได้ว่าตรงนั้นจะเป็นทางน้ำเข้านะคะ ปั๊มจะสูบน้ำจากตรงนั้นนะคะ เข้าบ่อที่หนึ่ง บ่อที่สอง แล้วก็บ่อที่สามที่ต่อกันนะคะ โดยแต่ละบ่อจะมีปริมาตรน้ำเข้าเท่ากันค่ะ
อ่าฝั่งนี้นะคะ ที่ชี้ไปนะคะ เพราะว่า เออสมมติว่าเราสูบน้ำเข้าสามร้อยนะคะ มันก็จะแบ่งแต่บ่อทีละหนึ่งร้อยละหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยจน